สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ porlyreview อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะจะเป็นการรีวิวซีรีส์ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณสามีและสัญญาการแต่งงานหนึ่งปี เรื่องราวจะฟิน จะฮาจะเศร้าเคล้าน้ำตาขนาดไหนถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังรับความฟินกับซีรีส์เรื่องนี้กันเลยค่ะ Begin Again คุณสามีที่รัก โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะนำแสดงโดยกงจวิ้นนั่นเอง ผลงานที่เพื่อนๆคุ้นเคยก็เช่นเรื่องนักรบพเนจรสุดขอบฟ้านะคะหรือว่าจะเป็นเรื่อง The Love Equation หวานนักเมื่อรักหวนคืน ซึ่ง porlyreview ก็เคยรีวิวไว้แล้วด้วยเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ดูค่ะ โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องราวในการหาคู่ชีวิตของลู่ฟางหนิง ซี อี โอ สาวสวยสุดมั่นวัย สามสิบ ปีของลู่หมิงกรุ๊ป บริษัทธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ที่มีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมากเลยนะ ที่จะผลักดันโปรเจกต์ Infinity ค่ะ โปรเจกต์ที่สุดค้างคาใจฟางหนิงมาตลอดให้สำเร็จให้จงได้ แต่ก็ยังขาดแรงสนับสนุนจากบริษัท พ่อของฟางหนิงค่ะเห็นลู่ทางเห็นทางสว่างและในการผลักดันนะคะในเรื่องแต่งงานจึงยื่นข้อเสนอกึ่งบังคับค่ะว่าหากสามารถแต่งงานและมีทายาทได้ภายในหนึ่งปีนะฟางหนิงจะได้รับการสนับสนุนในการทำโปรเจกต์ Infinity โปรเจกต์ที่มีเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างมากมายค่ะทุกคนฟางหนิงของเรานะที่ไม่ได้สนใจใยดีในความรักอยู่แล้วจึงตบปากรับคำและเริ่มแผนการการมุ่งหาเป้าหมายนะที่จะมาช่วยสานฝันโครงการแต่งงานให้สำเร็จค่ะซึ่งก็บังเอิญที่ฟางหนิงได้พบกับศัลยแพทย์หนุ่มสุดหล่ออย่างหลิงรุ่ย ที่คุณสมบัติทุกอย่างนะคะเพียบพร้อมตรงตามความต้องการแต่ว่าค่ะทุกคนหมอหลิงของเราก็ไม่ยินยอมที่จะเข้าร่วมโครงการแผนการครั้งนี้นะคะเป็นใครก็ไม่น่าจะคิดเข้าร่วมแผนการการสัญญาแต่งงานแม้ทุกคน ซี อี โอ สาวฟางหนิงค่ะก็ไม่ย่อท้อใช้จุดอ่อนเรื่องหนี้สินของน้าสาวที่เจ้าหนี้อ่ะก็คือน้องชายของฟางหนิงและฟางหนิงค่ะก็คือผู้กุมอำนาจกุมเงินของน้องชายอีกที ก็คือสุดท้ายแล้วฟางหนิงก็คือใหญ่สุดนั่นเอง สู้ๆค่ะสู้จริงๆยังไงหมอหลิงต้องแต่งงานกับฉันให้จงได้บวกกับวิธีการคว้าใจต่างๆนานาที่แบบว่า ฟางหนิงคะมันดูไม่ค่อยจริงใจเอาซะเลย แต่ว่าทุกคนสวรรค์ก็เข้าข้างฟางหนิงค่ะเพราะว่าในที่สุดแล้วหมอหลิงก็ตัดสินใจยอมแต่งงานพร้อมสัญญาหนึ่งปีกับฟางหนิงในที่สุดค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็มีเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังในการตัดสินใจครั้งนี้อยู่ แอบมีความน่าประทับใจ น่ารัก ฟินอยู่เบาๆ ต้องตามไปดูด้วยนะคะทุกคนว่าเหตุผลของหมอหลิงในการตัดสินใจอะ แต่งงานครั้งนี้นั้นแท้จริงแล้วคืออะไร มีความฟิน โอ้ยอยากให้ตามไปดู และเมื่อทั้งสองคนนะคะ เริ่มใช้ชีวิตแต่งงาน ก็เริ่มแบบค่อยๆเรียนรู้กัน ตอนแรกอาจจะแบบ ไม่ค่อยลงรอยกันเนาะ แต่ว่าอยู่ๆกันไปค่ะ ก็เริ่มเรียนรู้กัน เริ่มนึกถึงใส่ใจความรู้สึก ความต้องการของอีกฝ่ายมากขึ้น จนเกิดเป็นความรู้สึกดีๆ ที่ทั้งสองคนมีให้กัน เอ๊ะ หรือว่ามีใครมีความรู้สึกให้ก่อน อันนี้เพื่อนๆก็ต้องตามไปดูนะคะ ใดๆก็คือ อย่างฟิน ดูแลกันอย่างดี ฉากสวีท ก็แบบ เริ่มมาให้เห็นค่ะ เตรียมหมอนขาดได้เลย แต่ว่าทุกคนดันเกิดเรื่องราวที่มาขวางกั้นความรักของทั้งคู่ซะงั้นที่แบบ โอ้โห เรื่องราวของการแก้แค้นสิบปีก็ยังไม่สายบวกกับความหวังดีที่ดูเป็น ความประสงค์ร้ายซะมากกว่านะคะ จนกระทั่งเกิดการหย่าร้างแยกทางของ ลู่ฟังหนิงและหมอหลิงของเราเลยนะ อย่างเศร้าอ่ะทุกคน ตามไปเอาใจช่วยกันด้วยนะคะ ใดๆก็คือบทสนุก น่ารัก ฟิน ความแบบ ทั้งคู่เคยผูกพันกันในวัยเด็กทุกคน มันมีความฟิน มีความละมุน มีความรักซึมลึกซ่อนอยู่ ต้องตามไปดูค่ะ และอีกสิ่งที่สำคัญของเรื่องที่อยากจะให้ทุกคนไปดูก็คือ ความไม่ปากแดง ไม่มีแรงเดินของฟางหนิง โผล่มาก็คือสีปากต้องชัด ความไฟ ความมั่นใจในตัวเอง ดูแล้วแบบ ชอบบทฟางหนิงมาก มั่นใจดีชอบ ความน่ารักของกงจวิ้นนะคะ ที่ไม่มีอะไรมาขวางกันได้ ความสนับสนุนคุณภรรยาสุดมั่นสุดเก่งที่แบบ ขอค่ะทุกคน ขอคนแบบนี้มาเป็นคุณสามีของเรา เพราะว่าเขาดีดีเหลือเกิน ฟินดีกับใจ แม้ว่าจะเลิกลา ห่างเหินกันไป เขาก็ยังมีใจที่รัก ต่อเรา ความมั่นคงรักของคุณหมอก็คือดีกับใจมาก ความน่ารัก ความฉลาดของโยโย่ลูกชายนะคะ ความรู้บทในการเชื่อมสัมพันธ์ให้กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนอกจากคู่ของคุณหมอและฟางหนิงที่เราต้องตามไปเอาใจเชียร์แล้วนั้น ก็ยังมีอีกคู่ค่ะที่เราจะพลาดความน่ารัก มุ้งมิ้งความฮาความลุ้นไปไม่ได้อย่างคู่ของคุณอาสุทึมและคุณหมอเออไม่ใช่คุณหมอคุณเพื่อนที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนิยาย ที่แบบโอ๊ยลุ้นคู่นี้หนักมากแบบ ต้องเชียร์คุณหมอต้องเชียร์คู่นี้ด้วย กลัวว่าจะไม่ได้ลงเอยกันไงตามไปเชียร์คู่นี้อีกคู่กันด้วยนะคะทุกคน สุดท้ายแล้วทั้งสองคนนั้นจะมาเผชิญหน้ากันอีกครั้งได้ไหม สานสัมพันธ์และเดินร่วมทางใช้ชีวิต ด้วยกันกับของขวัญจากสวรรค์อย่างโยโย่ จะเดินร่วมทางกันอีกครั้งได้หรือเปล่า โยโย่จะรู้หรือเปล่าว่าหมอหลิงเนี่ยคือพ่อของเขานะไม่ใช่คุณลุงตุ๊กตา เหตุผลอะไรกันแน่ที่ทำให้ทั้งสองคนต้องแยกทางจากกันไป ตามไปเอาใจช่วยพ่อแม่ลูกทั้งสามคนให้กลับมาเป็นครอบครัวสุขสันต์กันต่อได้ใน Begin Again คุณสามีที่รัก
อย่าลืมตามไปรับชมกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ porlyreview ด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย